การประชุมสามัญประจำปี กลุ่มโรงเรียนหนองวัวซอ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 กลุ่มโรงเรียนหนองวัวซอ 1 ตั้งอยู่ในพื้นที่ 3 ตำบล ได้แก่ ตำบลหนองวัวซอ ตำบลน้ำพ่น และตำบลหนองบัวบาน อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี โดยมีนายบุญประสบกุลศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวบาน ดำรงตำแหน่งประธานกลุ่มโรงเรียนหนองวัวซอ 1 โรงเรียนในกลุ่มมีทั้งหมด 9 โรงเรียนดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านหนองบัวบาน ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลหนองบัวบาน บริหารงานโดยนายบุญประสบกุลศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวบาน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 14 คน เปิดทำการเรียนการสอนระดับปฐมวัยถึงระดับประถมศึกษา มีนักเรียนระดับปฐมวัย 28 คน ระดับประถมศึกษา 111 คน รวมทั้งสิ้น 139 คน 2. โรงเรียนอนุบาลหนองวัวซอ ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลหนองวัวซอ บริหารงานโดยนายบรรจุ ภูสงัด ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหนองวัวซอ นายคมสันสุขไมตรี รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหนองวัวซอ จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 54 คน เปิดทำการเรียนการสอนระดับปฐมวัยถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนระดับปฐมวัย 131 คน ระดับประถมศึกษา 474 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 249 คน รวมทั้งสิ้น 854 คน 3. โรงเรียนบ้านหนองแซงสร้อย ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลน้ำพ่น บริหารงานโดยนายภูเบศชื่นชม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำพ่น รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแสงสร้อย จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 15 คน เปิดทำการเรียนการสอนระดับปฐมวัยถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนระดับปฐมวัย 33 คน ระดับประถมศึกษา 108 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 47 คน รวมทั้งสิ้น 188 คน 4. โรงเรียนบ้านหนองแวงเดิดเกษตรสมบูรณ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลน้ำพ่น บริหารงานโดยนายราชตพล มีชั้นช่วง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวงเดิดเกษตรสมบูรณ์ จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 5 คน เปิดทำการเรียนการสอนระดับปฐมวัยถึงระดับประถมศึกษา มีนักเรียนระดับปฐมวัย 12 คน ระดับประถมศึกษา 41 คน รวมทั้งสิ้น 53 คน 5. โรงเรียนบ้านเลา ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลน้ำพ่น บริหารงานโดยนางสุพิชยาดา อินภูวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเลา จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 6 คน เปิดทำการเรียนการสอนระดับปฐมวัยถึงระดับประถมศึกษา มีนักเรียนระดับปฐมวัย 11 คน ระดับประถมศึกษา 37 คน รวมทั้งสิ้น 48 คน 6. โรงเรียนนิคมสร้างตนเองเชียงพิน 1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลหนองบัวบาน บริหารงานโดยนางเขมจีราเรืองศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมสร้างตนเองเชียงพิน 1 จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 7 คน เปิดทำการเรียนการสอนระดับปฐมวัยถึงระดับประถมศึกษา มีนักเรียนระดับปฐมวัย 22 คน ระดับประถมศึกษา 51 คน รวมทั้งสิ้น 73 คน 7. โรงเรียนบ้านหนองอ้อน้อย ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลหนองบัวบาน บริหารงานโดยนายบุญประสบบุญศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวบาน รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองอ้อน้อย จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 3 คน เปิดทำการเรียนการสอนระดับปฐมวัยถึงระดับประถมศึกษา มีนักเรียนระดับปฐมวัย 10 คน ระดับประถมศึกษา 29 คน รวมทั้งสิ้น 39 คน 8. โรงเรียนบ้านโคกก่อง หนองแวงยาว ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลหนองวัวซอ บริหารงานโดยนายบรรจุ ภูสงัด ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหนองวัวซอ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกก่อง หนองแวงยาว จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 11 คน เปิดทำการเรียนการสอนระดับปฐมวัยถึงระดับประถมศึกษา มีนักเรียนระดับปฐมวัย 31 คน ระดับประถมศึกษา 70 คน รวมทั้งสิ้น 101 คน และ 9 โรงเรียนบ้านน้ำพ่น ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลน้ำพ่น บริหารงานโดยนายภูเบศชื่นชม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำพ่น นางสาวพิมลวรรณ ร่มวาปี รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำพ่น จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 15 คน เปิดทำการเรียนการสอนระดับปฐมวัยถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนระดับปฐมวัย 37 คน ระดับประถมศึกษา 99 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 44 คน รวมทั้งสิ้น 180 คน กลุ่มโรงเรียนหนองวัวซอ 1 ขอขอบคุณค่ะ